ต่อชั่วโมง
สวัสดีค่ะวันนี้พอมีเวลา
ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า
ก็เลยจะมารีวิว
2 เมตร
วิธีการดูแลรถเบื้องต้นนะคะเพราะว่ามีหลายคนถามมาก็เลยวันนี้ว่างมาทำคลิปพอดีนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝน 60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณพังงากระบี่และตรัง ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา
เบื้องต้น ง่ายๆดูแล
ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว
อะไรกันบ้าง
15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว
เบื้องต้นหลักๆง่ายๆที่เราดูแลเช็คความเรียบร้อยกันเองได้นะคะ
15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร
เรื่อง น้ำมันเครื่องแล้วกันเนาะ น้ำมันเครื่องเราสามารถเช็คเองได้นะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝน60%ของพื้นที่
ให้มันอยู่ในระดับ
วันพรุ่งนี้ที่ฐานศิลปกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
เนี่ยนะคะสองจุดนี้จุดล่างจุดบนให้ไม่ต่ำกว่านี้นะคะถ้าทางที่ดีก็คือให้อยู่ในจุด
ลมที่เวลา 9:48 น.
บนนี้นะคะ ถ้าน้ำมันเครื่องมันพร่องไปหรือว่าหายไปก็เติมเปิดฝาตรงนี้เติมนะคะ แล้วก็จุดต่อมาที่ควรดูนะคะ ก็เป็น น้ำในหม้อน้ำนะคะ ตอนเช้า ถ้าเราจะเดินทางหรือว่าออกไปธุระ ก็ตรวจเช็คก่อนก็จะดีนะคะ ถ้าเกิดว่าสตาร์ทรถแล้วก็ไม่ควรเปิดฝาเช็คละ เราสามารถเช็คระดับน้ำว่าอยู่ในระดับดีปกติไหม มันจะมีตำแหน่งแม็กมินอยู่ที่นี่นะคะ น้ำตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันพร่องไปหายไปก็ เติมที่หม้อพักน้ำตรงนี้นะคะจุดนี้เลย โอเคแล้วต่อไปช่วงนี้หน้าฝนมีอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้น้ำ ที่ปัดน้ำฝนหมดพอดีก็สามารถเปิดฝาตรงนี้เติมเองได้เลยนะคะ นี่เปิดฝานี้ เติมน้ำก่อน น้ำเปล่าธรรมดานี่นะคะ เพราะว่าบางทีฝนตกฝนอ่อยแป๊บเดียวหยุดกระจกก็ต้องใช้น้ำช่วยในการปัดนะคะ หรือว่าถ้าหลังจากฝนตกแล้ว ที่โคลนอะไรดีดขึ้นเนาะเราก็ ปัดเฉยๆมันก็เป็นแบบที่โคลนขุ่นๆมัวๆนะคะ เราก็ ต้องเปิด น้ำ ช่วยให้มันปัดดีปัดง่ายปัดสะอาดขึ้นนะคะ โอเคก็ ง่ายๆคร่าวๆก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าใครอยากให้รีวิว อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวรีวิวเพิ่มให้นะคะ ตอนนี้อู่ตู่_เอเชียย้ายมาที่ลำพูนแล้วนะคะ ใครยังไม่มีอู่ประจำหรือว่าหาที่ซ่อมรถ รถบ้านรถแข่งรถซิ่งนะคะ ทักมาได้ที่เพจอู่ตู่_เอเชียนะคะ หรือว่าโทร 084-046-4544 นะคะ อยู่ติดถนนซุปเปอร์ ใกล้แยกเทคโนโลยีหมู่บ้านครูนะคะ ปรึกษาก่อนได้นะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ เย้